าสวยงามานี่ป,ปลาหางนกยุงก็ลายพี่น้องปลาหางนกยุงก็เยอะปลาสดก็มีปลาสดสีขาวปลาสดสีสมพี่น้องจ้าเนาะปลาสองอัญยางหมากมาสวยงามนี่ปลาหางนก ura, ยุงก็ลายพี่น้องปลาหางนกยุงก็เยอะปลาสดก็มีปลาสดสีขาวปลาสดสีสมพี่น้องจ้าเนาะปลาสองอัญยางหมากมาขอหยาดอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นปลาพี่น้องค่ะเข้มงายแห้งพี่น้องจ้าคุณสวยงามหม จ้าเนี่ยละจ้ะปลาสวยงามผักกันชมนพี่น้องจ้าลายอยู่จ้ะสีส้มก็มีจ้ะพี่น้องปลาสดสีส้มก็มีจ้าสวยงามจ้ะพี่น้องจ้าสวยงามจ้าพักคนสายตาแล้วจ้ะพักคนสายตาชมพักเบรกพี่น้องจ้าว่าอะไรมากมายมาชมพักเบรกเมื่อเบิ่งปลาสวยงามพี่น้องจ้าปลาในอ่างเหมือนเดิมปลาสดจ้ะ ปลาสดปลาหาลูกอยู่คือเก่าเมื่อเดิมนี่ได้ปลาสวยงามพี่น้องจา๋าเอาปลาผ้ามาชมปลาสวยงามย่างผักบีบผักบีบก็มาชมปลาหมูตะพัดซาทีนบานมองพัาเนี่ยจะเอาเปาะไอยเปะทองคายอ่องรอ,อ,งองเอ่งแรงนี่เอยปลาสวยงามพี่น้องจ๋าเอาปลาผ้ามาชมปลาสวยงามย่างผักบีบผักบีบก็มาชมปลา ในต้นไอ้นี่มาไห่ไม่เพิ่ผเอื่นต้นอีหยังล่ะพี่น้องเพราะขันกับจำเม่ได้คือกันจ้ะเอาไว้เพิ่นบังแดดบังอเนฟอกอากาศนี่เจ้าเนี่ยละจ้ะปลาสวยงามพากันชูมพี่น้องจ้ะลายอยู่จ้ะสีส้มกระมีจ้ะพี่น้องปลาสดสีส้มกระมีจ้ะปลาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปลาสดพี่น้องจ้ะปลาสดสีในต้นเอ็นดีมาไห่ไม่เพิ่ผเอื่นต้นอีหยังล่ะพี่น้องเพราะขันกับจำเม่ได้คือกันจ้ะ เอาไหวเ้เพื่อนบางเดดบางอเนกฟกอากาศนี่ปลาสวยงามพี่น้องจา๋าเอาปลาผ้ามาชมปลาสวยงามย่นางผักบีผักบีก็มาชมปลาย้อนลงไปเพื่อนคือเก่าเมื่อเดิมจะบางเดดย่นางเดดหนอนๆกับสิไดตัวนี้แหละพี่น้องจ๋าเสียงรถกระไรหลายพี่น้องย่นางเด็ดนอนห่กับสิใดตัวนี้แหละจ้ะบางเดดข้กงเบรกไม่เบิงปลาสวยงามพี่น้องจา๋าปลาในอ่างเหมือนเดิม ปไาสอดจ้ะปไาสอดประหารลกงยูคือเก่าเมื่อเดิมนี่ได้ขออนุญาตเอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นป่าพี่น้องค่หากเขาเงาแห้งพี่น้องจ้ะคุณสวยงามแบบหาประหารลกงยูก็เยอะแยะพี่น้องจ้ะคุณอะลุยไล่ลุยไล,ล่ยลยอยู่จ้ะสีดำๆดำมีตาหารลกงยูเมื่อเด้อพี่น้องปลาสวยง,งามจ้ะพักผ่อนสายตาหน้าจะพี่น้องจ้ะพักผ่อนสายตาช่วงพักอุตภสาทินบานมองพันเนี่ยจ้ะอออเอาเปาะไอเปะท้องคล้ายอ่องรองเองเ่งแรงเนี่ยจ้ะ ขอยาดเอานี่ออกก่อนเด้อเรเห็นป่าพี่น้องหักเขาเน่าแห้งพี่น้องจ้ะพื่นสวยงามแบบย้อนลงไปเพิ่นคือเขาเมื่อเดิมจะบังแดดย่ามแดดนอนๆกับที่ใดต้นนี้แล้วพี่น้องจ้ะเสียงรถกระไล่ไหลพี่น้องย่ามแดดนอนๆกับที่ใดตัวนี้แล้วจ้ะบังแดดย้อนลงไปเพิ่นคือเขาเมื่อเดิมจะบังแดดย่ามแดดนอนๆกับที่ใดต้นนี้แล้วจ้ะเสียงรถกระไล่ไหลพี่น้องย่ามแดดนอนๆกับที่ใดตัวนี้แล้วจ้ะบังแดด สวยงามเดี๋พี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักคนสายตาแล้ะเนาะพักคนสายตาช่วงพักเบรกพี่น ouais. ้องจ๋าบ่กอะไรมากมายมาชมได้เดี๋ยวจะมืดเวลาพักเบรกพองทัดแบบรถไฟแล้วพี่น้องทำงานไอต้นสลายย้อนลงไปเห็นเพื่นกันจ๋าไอต้นสลายไอ้ต้นอันนี้ปทหารลงยุก็เยอะแยะพี่น้องจ๋าคุณอะรุ่นลายรุ่นลายย่จ้ะสีดำๆมีทหารลงยุกมืดเลยพี่น้องปลาสวยงามจากพักคนสายตานะจ๊ะพี่น้องจ๋าพักคนสายตาช่วงพักเบร สวยงามเลยพี่้องจ๋าสวยงามจ้าพักคนสายตานแล้วเนาะพักคนสายตาชมพักเบีรพี่้องจ๋าบออะไรมากมายมาชมขออนุญาตอานี้ออกก่อนเด้อม่เห็นป่าพี่้องหักเขาเงาแห้งพี่้องจ๋าสวยงามบ่ย้อนลงไปเพลินคือเกาเมื่อเดิมจะบังแดดยามแดดนอนหอนกับที่ใดตัวนี้แล้ะพี่้องจ๋าเสียงบถกระไลไหลาพี่้องยามแดดนอนหอกับที่ใดตัวนี้แหละจ้ะบังแดดอ่ะ สวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักคนสายตาแล้วจ๊เนาะพักคนสายตาชมพักปีกพี่น้องจ๋าบออะไรมากมายมาชมมาสวยงามจ้ะต e ัวสีขาวนี่ประสดพี่น้องจ๋าประโซดสีอะเยอะแยะเลยไปกินเขากินอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าพักคนสายตานล้กันเนาะพามาชมประโดหลายอยู่จ้ะมาสวยงามย้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพักคนสายตาแล้วจ๊เนาะ พักคอนสซตาช่วงพักเบกพี่น้องจ้าว่าอะไรมากมายมาชมมาดูเยอะแย,ยะเลยไปกินเขากินอาหารแล,ล้วจะพี่น้องจ้าพักคอนเซตาาลำกันเนาะพามาชมประสดหลายอยู่จ้ะประหารลงยุก็เยอะแยะพี่น้องจ้าคุณอะรวยหลายรุยหลายอยู่จ้ะสีดําดมีทาหารลงยุกเมื่อเดีวยวพี่น้องปลาสวยงามจ้กพักคอนเซตานั่นจ๊ะพี่น้องจ้าพักคอนเซตาช่วงพักเบร์ไปแล้วจ้ะบาย ในต้นไอหนีมาหายไม่ผลอ่นต้นอีหยังล่ะพี่น้องค่อาๆจัดจำาม่อไดรคือกันจ้ะเอาไว้เิ่นบางแดดบางอัน้ฟอกอากาศนี่ปลาสวยงามนี่ปลาหามนุยุงก็ลายพี่น้องปลาหามนุยุงก็เยอะปลาสดกับมีปลาสดสีขาวปลาสดสีสมพี่น้องจ้าเนาะก็ต้องอียังหมากม่าใ้เพิินเป็นลมเป็นเง่าใ้เพิ่นเนาะฟอกอากาศในปลาลายเห้งพี่น้องปลาสวยงามนี่ปลาหามนุยุงก็ลายพี่น้องปลาหามนุยุงก็เยอะปลาสดกับมี ประสดสีขาวประสดสีสมพี่น,อน้องจ้าเนาะต้นอัญยังหมากมาดขอนหยาดอันนี้ออกก่อนเด้อบ่เห็นป่าพี่น้องหักเขาเงาแห้งพี่นอ้างงานองจา้าคุณเจ้ยงามเริบ่บรือไปเลยจ้ะบายเดี๋ยวจะมืดเวลาพัากบีพองผ่านแบบรถไฟแล้วพี่น้องทำงานอต้นสลายย้อนลงไปเห็นเพลินก็นจก้ะอต้นสลายไอ้ต้นอันนี้ ปลาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปลาสดพี่น้องจ้ะปลาสดสีปลาสวยงามนี่ปลาหางนกยูงก็หลายพี่น้องปลาหางนกยูงก็เยอะปลาสดก็มีปลาสดสีขาวปลาสดสีสมพี่น้องจ้านะปลาสองอัญยางหมากมาปลาหางนกยูงก็เยอะแยะพี่น้องจ้ะคุณหรือหลายหรือหลายอยู่จ้ะสีดำๆมีตาหางนกยูงเมื่อเดียวพี่น้องปลาสวยงามจัดพักผ่อนสายตาน้าจั้พี่น้องจ้ะพักผ่อนสายตาช่วงพักเล็ฟเลิฟไปแล้วจ้ะบาย เดี๋ยวจะเบิดเวลาภาคบีคงศ์พันแล้วไฟแล้วพี่น้องทำงานไอต,ต้นสลายย้อนลงไปเห็นเพลินกันจะ้ะไอต,ต้นสลายไอ้ต,ต้นอันนี้กินอิ่มเนี่ยทองอปปอไอ้แปะอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะทองอปปอไอแปะภาษาอีสานอปปอไอแปะภาษา,า,าภาษาภาคกลางภาษาไทยว่าจะไหนพงพันกรบปรูดขึ้กันจะ้ะเยอะแยะเลยไปก,กินข้าวกินอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะพักพรเซตตาลำกันเนาะพามาชมประสบหลายอยู่จ้ะ ปลาสวยงามพี่น้องจ้ะเอาปลาผ้ามาชมปลาสวยงามย่างผักบีกผักบีบก็มาชมปลาอ่ะดูเยอะแยะเลยไปกินข้า,ขาวกินอาหารแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะพักพรสยตานรำกันเนาะพามาชมปลาสดหลายอยู่จ้ะหมู่จะภาษาทีนบ้านพ่งพันเนี่ยจะเอาปอปเปาะเอเปะทองคายอ่องรอง,องเองแรงเงี้ยไหนต้นไอหนีมาหายไหมผลอื่นต้นอีหยังละ่ะพี่น้องพ่องพันก็นจำเมื่อไหรคือกันจ้ะ เอาไว้เป็นบางเดดบางอดีสกอากาศนี่ปลาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปลาสดพี่น้องจ้าปลาสดสีขาวสวยงามจ้ะพี่น้องจ๋าสวยงามจ้าพกคนสายตาไ้่ใช่เนาะพกคอนสายตาชมปลาปีกพี่น้องจ๋าว่าอะไรมากมายมาชมปลาสวยงามนี่ปลาหามนกยุงก็ลายพี่น้องปลาหามนกยุงก็เยอะปลาสดกับมี่ปลาสดสีขาวปลาสดสีสมพี่น้องจ๋าเนาตองเอายงหมากไหม เดี๋ยวจะมืดเวลาพักเบีพองผ่านแล,ล้วไฟแล้วพี่น้องทำงานออต,ต้นสาหายย้อนลงไปเห็นเพิ่งกันจ้ะออต,ต้นสาหายไอต้นอันนี้เยอะแยะเลยไปกินข้าวกินอาหารแล้วจะพี่นออ้องจ้ะพักอนสายตาลำกันเนาะพามาชมปลาสซนหลายอยู่จ้ะขออนุญาตอานี่ออกก่อนเด้อบ่เห็นป่าพี่นอ้องเหหักเขาเงาเห้งพี่น้องจ้ะสวยงามแบบ มาสวยงามจ้ะตัวสีขาวนี่ปผสดพี่น้องจ้ะปาผสดสีในต้นไอ้นี่มาให้ไม่พืชอื่นตนน้นอีหยังล่ะพี่น้องเพราะขันกับจำว่าอะไรคือกันจ้ะเอาไว้เพิน่นบางแดดบางอนีฟอกอากาศนี่ในเพิน่นเป็นลมเป็นเงาไอเพิ่นเนาะฟอกอากาศในปลาไร้แห้งพี่น้องจ้ะกินอิ่มเลี่ยทองอ้อเปอไอแปะอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะทองอ้อเปอไอแปะภาษาอีสานอ,เอเ้อปอไอแปะ ภาษาภาษาภาคกลางภาษาไทยหวานจะในพงพันกรบเบรุคือกันจ้ะปลาสวยงามนี่ปลาหางนกยุงกรลายพี่น้องปลาหางนกยุงก็เยอะปลาสดกระมีปลาสดสีขาวปลาสดสีสมพี่น้องจ้าเนาะมา้องอยัญมากมาอ่ะไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปเห็นพงพันเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้ะขอบคุณที่มาเบิ่งป่าสวยงามน้ำกันคลิปนี้ทำนี่แหละจ้ะคลิปหนาพอกันไหมจ้ะอ่ะไปแล้วจ้ะขอบคุณทุกการเยี่ยมชมคลิปเห็นพงพันเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องจ้ะ ขอบคุณีิมบ่งป่าสวยงามน้ากันคลิปหนี้ทำานีหลืจ้ะลิปหนาพอกันไหมจ้ะเดี๋ยวจะมืดเวลาพักปีพองพันแล้วไฟแล้วพี่นอ้องทางานอต,ต้นสลายย้อนลงไปเห็นเพลินกันจ้ะต,ต้นสลายไอ้ต้นอันนี้ย้อนลงไปเห็นเพลินคือเก่าเมื่อเดิมจะบางเดดยามเดดหอนกับสิไดต้นนี้หละพี่นอ้องงาเสียงรถดกันล้ให้หลายพี่นอ้องยามเดียดหอนกับสิไดตัวนี้หละจ้ะบางเดด